รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คำเตือน วิดีโอนี้เป็นของช่องส่วนตัวของ YouTube ภูมิบางเขน และ Facebook ขบวนการ DayKIDs Train เท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงในช่องของตน ขอสงวนสิทธิ์ ห้ามมิให้ผู้ใดกระทำการเปลี่ยนแปลง ทำซ้ำ หรือดัดแปลง หรือนำออกเผยแพร่ในสาธารณะ ไม่ว่ากรณีหรือวิธีใดๆ ในสื่อโทรทัศน์ สื่อออนไลน์ทุกรูปแบบ โดยมิได้รับอนุญาตจากเจ้าของวิดีโอนี้ทุกประการ
なんだかとっても寂しくなるのどうして。なんだかとってもイライラするのどうして。なんだかとってもお腹がすくのどうして。君がいないだけでハートのお皿空っぽさ。玉ねぎ剥いてくとなくなっちゃうね。ピーマンの実はどこにあるの。野菜を食べなきゃ強くなれない。乾電池じゃ動けない。不思議さ人間。愛は不思議、次から次に欲しくなる。甘い日もある辛い日もある。だけど大好きさ、大好きさ、大好きさ。
น่าเห็นใจรถไฟขาดทุน แต่ผมกับคุณยังอุดหนุนรถไฟ จะเดินทางไม่ว่าไกลไกลสะดวกปลอดภัยรถไฟรฟท นั่งรถไฟปลอดภัย100%หากไม่กระเด็นหรือโดนระเบิดตกราง อาจเสียเวลาหรือถึงสถานีช้าบ้าง ขอผู้โดยสารเข้าใจตามนั้นรถไฟ รถไฟไทยมีมาแต่สมัยรัชกาลที่ห้า ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆพัฒนา ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆพัฒนา เรื่องเสียเวลาเป็นเอกลักษณ์ของรถไฟ จากชานชลาออกตรงเวลาจึกจึกจากฉากผู้โดยสารที่รัก ขอให้คุณปลาคุ้มครองสื่อหนังสือพิมพ์อ่านเสร็จใจผู้หลับนอนกระเป๋าเดินทางเป็นหมอนตีตัวนอนชั้นสามถึงสถานีของกินก็มีเยอะไปโอเลี้ยงเหนียวไก่ในรถไฟก็มีขายข้าวผัดข้าวแกงกับแกมเหล้าเบียร์มากมายเชิญเลือกซื้อสั่งได้จะสู่เสบียงบริการ ขอทานก็มาร้องเพลงบรรเลงเพลงไทยอีสาน ร้องเพลงลูกทุ่งโบราณขับขานเพียงแลกเศษเงิน ว่ารถไฟมันไม่รู้เรื่องราวไม่มีใครบอกข่าวว่าโลกได้เปลี่ยนแปลงไป2539ครบรอบ100 ปีรถไฟไทยสู่ศตวรรษใหม่รวดเร็วทันใจและตรงเวลา รถไฟไทยรถรวมสมัยในรัชกาลที่ห้าเสียงหวูดรถไฟบ่งบอกถึงวัยชรา มีนัดกับใครต้องเผื่อหัวใจในคำสัญญารถไฟจะมาตรงเวลาแบบไทยไทย รถไฟไทยรถรวมสมัยในรัชกาลที่ห้าเสียงหวูดรถไฟบ่งบอกถึงวัยชรา มีนัดกับใครต้องเผื่อหัวใจในคำสัญญารถไฟจะมาตรงเวลาแบบไทยไทย